วิธีวัด <coughs> Map Sensor ครับหรือ tps sensor นะครับ ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ เราก็ต่อสาย ตั้งมิเตอร์ไปที่วัดโอห์มนะครับ ต่อสายเข้าที่ขั้วขั้วไหนก็ได้ครับ จิ้มให้มันค่าขึ้นก่อนครับ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ดูค่า นี่คือตำแหน่ง ตำแหน่งที่ยังไม่ทันได้บิดคันเร่งนะครับ พอบิดแล้วค่าความต้านทานจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น อ่ะ ทั้งนั้นที่เราบิดไปจนจะสุดรอบ สุดรอบปุ๊บแล้วมันค่ามันตกกลับมา แต่ตรงกลางค่าสูงกว่า แบบนี้แสดงว่ามันเสียครับ ที่ชอบเสียกันอ่ะ พอบิดสุดแล้วมันสะดุดบ้างอะไรบ้าง เนี่ยแหละครับ ปัญหาของมัน วิธีเช็คก็ประมาณนี้ครับ